Hey, the fuck you mean you ain't heard no fucking?
How come all this conversation, me, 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 me? How come all your ladies, they want me, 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 me?
ฮัลโหล กลับมาเจอกับเอมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็คือเบื่อเบื่อนะคะ อยู่บ้านช่วงนี้ไม่กล้าออกไปไหนเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงหลังสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลัวว่าโควิดเนี่ยจะรุนแรงมากขึ้นนะคะ ก็คืออยู่บ้านเนี่ยเราก็หากิจกรรมทำเรื่อยๆเนาะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาหาอะไรทำแก้เบื่อตอนกักตัวกันนั่นก็คือถ่ายรูปในบ้านนั่นเอง หลาย ๆ มุมของบ้านเนี่ยหลาย ๆ คนไม่รู้นะคะว่ามันสามารถจัดเป็นแบบโซนถ่ายรูปได้ หรือว่าบางมุมของบ้านนะคะ ก็คือแสงสวยมาก ตรงมู่ลี่ตรงหน้าต่าง ตรงม่านอะไรอย่างเงี้ย คือมี่ก็แอบแบบเคยถ่ายรูปในมุมบ้านบ่อยมากนะคะ วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนไปถ่ายรูปเล่นในบ้านกันนั่นเอง ตอนเราถ่ายเนี่ยก็คือผิวเราก็ต้องปะทะกับแดดปะทะกับแสงไฟแสงแฟลชต่างๆนะ เราก็เลยจะมาบำรุงผิวกันก่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยมี่รู้สึกว่ามี่อินกับเซรั่มกันแดดตัวหนึ่งมากๆ ทุกคนก็จะรู้แล้วว่ามี่เป็นแฟนคลับของแบรนด์อะไรนะจาดานวาสลีนนั่นเองนะคะ คือเจ้าเซรั่มกันแดดตัวนี้เนี่ยมี่บอกเลยว่ามี่ลองครีมกันแดดทาตัวมาแล้วนะคะ หลายแบรนด์มากๆ บางทีมันอยู่เมืองไทยอากาศมันร้อนมากๆเนี่ยมันค่อนข้างเหนียวค่อนข้างแบบขาววอกหรือไม่กันน้ำกันเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยมี่ก็เลยใช้หลาย ๆ แบรนด์นะคะ จนมาเจอเจ้าตัวนี้ทุกคนมันดีมาก เจ้าวาสลีนเซรั่มกันแดดตัวนี้เนี่ยเขามีถึง 3 สูตรเลยนะคะทุกคน สูตรแรกก็คือเจ้าวาสลีน Healthy Bright นะคะ SPF 30 PA บวกบวก Daily Protection and Brightening Serum นั่นเอง ส่วนสูตรที่ 2 นะคะ นั่นก็คือ Vaseline Healthy Bright นะคะ Daily Sun Refreshing Serum SPF 50บวก PA บวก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 เลยนะ แล้วก็สูตรสุดท้ายนะคะ สูตรที่ 3 นั่นเองนั่นก็คือ Vaseline Healthy Bright นะคะ SPF 50บวก PA บวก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 นะ เป็นสูตร Daily Protection นะคะ and Brightening Serum นั่นเองนะคะ แต่ว่าตัวโปรดของมี่ก็คือตัวนี้นะคะ Vaseline Healthy Bright SPF 50บวก PA บวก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 นั่นเองนะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น Daily Protection and Brightening Serum นะคะ ขออนุญาตให้ดูเนื้อชัดๆ นี่ให้ดูเนื้อนะคะ นี่เป็นเนื้อแบบนี้นะ เจ้าตัวนี้เนี่ยมีนวัตกรรมนะคะ 5D Protection นะคะ ปกป้องผิว 5 มิตินั่นเอง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักๆนะคะ ที่ทำให้ผิวเราเนี่ยคล้ำเสียจากการโดนแดดนะคะ ก็จะมีปกป้องผิวจาก UVA UVB นะคะ มลภาวะ แสงสีฟ้าจากหน้าจอ อันสุดท้ายเลยเนี่ยคืออากาศเย็นนะคะ เขาจะทำให้ผิวเราชุ่มชื้นด้วย คือมีทาแล้วมีรู้สึกว่าเขาเห็นนะ เขาหายไปเร็วมาก ปกติครีมกันแดดมันจะหนืดมากๆใช่ปะทุกคนหนึบๆเคลือบๆผิวอะไรเงี้ย แต่เจ้าตัวเนี้ยทาแล้วแบบรู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นจริงๆนะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ปกป้องแค่แสงภายนอกนะคะ แม้กระทั่งแสงภายในบ้านที่เราเจอกันง่ายๆเลย พวกแสงสีฟ้า คืออากาศเย็นอะไรอย่างเงี้ย เราอยู่กับแอร์ เราอยู่กับหน้าจอคอม หลายๆคนก็ทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าพวกแสงพวกนี้เนี่ยทำให้ผิวคล้ำเสีย แล้วก็มันไม่ดีต่อผิวมากๆนะคะ เราก็เลยต้องป้องกันนะคะ แม้อยู่ในที่ร่มนะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะคะ คนที่ออกไปข้างนอกกันแดดสำคัญมากๆนะ เขาปกป้องทั้ง UVA UVB นะคะ มลภาวะต่างๆที่แบบเราต้องเจอ ทั้งควันรถ ทั้ง PM ทั้งฝุ่น ทั้ง whatever ที่เป็นละอองนะคะ มันก็ทำให้ผิวเราเสียเหมือนกัน หรือว่าความเย็นจากแอร์ที่หลายๆคนก็คือไม่รู้ว่ามันทำลายผิวขนาดไหนนะ ซึ่งเจ้าพวกนี้เนี่ยเจอได้ทุกวันนะคะ อันนี้คือเจอทุกวันดังนั้นเนี่ยสูตร daily เนี่ยคือเหมาะกับการทาทุกวันด้วยนะคะ ยิ่งสาวๆอย่างเราเนี่ยต้องดูแลตลอดนะคะ เพราะว่าเราเป็นสายคอนเทนต์นึกออกปะเราต้องโชว์ผิว เราต้องแบบออกกล้องออกจอหรือว่าคนเขาเห็นผิวเราจริงๆ เขาจะได้รู้เฮ้ยคนนี้ดูแลตัวเองนะบำรุงผิว คือมันสำคัญมากๆนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าถ่ายรูปหนึ่งทีเนี่ยก็คือโดนทั้งแสงแดด แสงไฟ แสงแฟลชนะ แนะนำให้ใช้เจ้าตัวนี้นะคะ เพราะว่านอกจากเขาจะทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นมากๆแล้วนะคะ ก็ยังมีส่วนผสมของวิตามิน B3 นะคะ วิตามิน E แล้วก็วิตามิน C ด้วยนะ ซึ่งเป็นวิตามินที่สำคัญมากๆต่อผิวเรานะคะบำรุงผิวกระจ่างใสไร้จุดด่างดำ ซึ่งส่วนผสมพวกนี้เนี่ยก็คือจะทำให้ปกป้องแสงสีฟ้าจากที่ต่างๆที่เราต้องเจอได้นะ นอกจากจะช่วยปกป้องแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยยังช่วยบำรุงอีกด้วย เนื้อเขาว่าค่อนข้างบางเบามากๆนะสำหรับมี่คือมี่รู้สึกว่ามี่ชอบมากๆนะ ไม่เคยเจอเป็นแบบเซรั่มกันแดดที่มันบางเบาเท่าเจ้าตัวนี้นะแล้วก็รู้สึกว่าผิวชุ่มชื้น ชุ่มชื้นจริงๆอะเวลาเราร้อนอะไรอย่างเงี้ยเหงื่อออกมันก็ไม่เป็นคราบนะคะ ไม่เป็นแบบไหลๆแล้วก็ไม่เป็นเมือกๆด้วยเอาจริงๆ เดี๋ยวมี่ขอทาผิวเพิ่มนิดนึงนะ เพราะว่าจะโดนแสงเยอะมากๆนะคะ พอเราบำรุงผิวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหามุมถ่ายรูปในบ้านกันค่ะ โอเค เราจะมาให้ดูก่อนนะคะว่าวันนี้เรามี prop อะไรในการถ่ายรูปในบ้านบ้างอันดับแรกเลยเนี่ย ดอกไม้ปลอมทุกคนอันนี้คือดอกอะไรนะทิว
ลิลลี่ทิวลิป
ลิลลี่
ไม่รู้
<laughs> ไม่ลิลลี่ก็ทิวลิปนะคะทิวลิปมั้งใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นดอกไม้อย่างนี้ดอกไม้แห้งเขาเรียกว่าดอกยิปโซ หรือเปล่าหรือยิปอะไรสักอย่างนะคะแล้วก็มีแผ่นรอง
อืม
นอกจากนี้มุมนี้คือมุมแรกใช่ไหมที่เราจะถ่ายกันนะคะแล้วก็มีมุมนี้ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะให้มาดู prop อันนี้คือต้นไม้ปลอมเหมือนกันนะที่บ้านคือชอบอยากให้มีต้นไม้มันจะได้ดูร่มรื่นแต่ว่าอะไรขี้เกียจรดน้ำก็เลยมาเป็นต้นไม้ต้นนี้นะคะนี่เขาเรียกดอกเอ้ยเขาเรียกใบอะไรนะ
มอนสเตอร่า
มอนสเตอร่านะคะมันก็จะทำให้ดูแบบคาเฟ่ขึ้นมานิดนึงเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ prop แบบว่า เก๋ๆอย่างนี้นึกออกไหม เก๋ๆปะแค่ถือเก๋แล้วนะคะสีด้วยสีแล้วให้ทายนี้เท่าไหร่
1,000
200ป่ะตอนนั้นซื้อจากมิสเตอร์ DIY นะคะถูกมาก100หรือ200นี่แหละไม่แพงอ่ะ300แล้วนะแล้วนี่ก็เป็นกรอบรูปที่เราเอารูปมาใส่นะคะโปสเตอร์พวกนี้จะได้มาจากพวกจตุจักรตึกแดงอะไรเงี้ยแล้วก็กรอบจากอีเกียก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มถ่ายให้ดูเลยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูด้วยระหว่างถ่ายว่าถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงนะในมุมแต่ละมุมของบ้านนะ Go เริ่มจากมุมแรกนะคะคือมุมนี้เราจะมีดอกไม้แห้งนิดนึงกับดอกไม้ในมือนะคะ มุมแรกจบไปนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูปึ้งปึ้งปึ้ง ตรงเนี้ยจะเป็นมุมที่แสงโอเคมากๆนะคะเพราะว่าจะมีมูลี่แล้วก็อยู่ชั้น3มันจะมีความแบบว่าแดดลงมาพอดีตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่านะคะซึ่งฝนเมื่อเช้านี้ตกก็เลยแดดจะไม่ได้แรงมากนะแล้วก็มุมต่อไปกันเลยค่ะมุมตรงนี้นะคะก็ต้องมาถ่ายรูปต่อเลยเราใช้นี้เป็น prop นะคะสเก็ตบอร์ดเอ้ย penny board ตากล้องทักทาย
ฮัลโหล
เฮ้ยเยอะเลยฮัลโหล
อ้วนมากเลย
โอเคเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูเหมือนกันปุ่งปุ่งปุ่ง นั่นแหละทุกคนวันนี้ก็จะมี trick มาแจกด้วยนะคะว่าเวลาถ่ายรูปในบ้านเนี่ยควรหามุมแบบไหนอันดับแรกเลยเนี่ยคือหามุมที่มันมีแสงลงนะคะแนะนำให้เป็นแบบชั้นบนชั้นลอยถ้าใครมีดาดฟ้าก็จะดีมากนะจะเป็นพวกแบบแสงธรรมชาติจะสวยนะคะแล้วก็ prop นะ prop ต่างๆในบ้านนะคะก็คือจริงๆอ่ะมันก็เป็น prop ที่มันสามารถเคลื่อนย้ายได้แล้วก็สามารถตกแต่งบ้านได้ให้เราได้ด้วยนะอันนี้ก็ควรมีนะคะพวก prop ต่างๆก็คือตอนนี้ร้อนมากนะคะร้อนไม่ไหวแล้วนะถ่ายได้ประมาณ2ที่นะคะก็อาจจะต้องแบบว่าหยุดซับหน้ากันนิดนึงนะเพราะว่ามันค่อนข้างร้อนนะคะนั่นแหละพอเราออกแดดออกอะไรแล้วเนี่ยก็คืออย่าลืมดูแลผิวกันด้วยนะแล้วก็ trick ในการถ่ายรูปถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้มี่หน่อยนะคะว่าชอบกันหรือเปล่านะคลิปแบบนี้แล้วก็อยู่ในบ้านอย่าลืมดูแลผิวกันด้วยนะคะสำคัญมากๆเลยเจ้าวาสลีน SPF 50บวก PA บวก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 เนี่ยก็จะช่วยดูแลผิวเราด้วยนะคะสามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปทุกสาขาเลยนะที่สุดสำหรับเซรั่มกันแดดของมี่เลยนะคะ love มากแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย